ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย สาธุ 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 สาธุเด้อเทพเจ้าเหล่าเทพาเทพบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระจังจายมพิบาล เทพบุตรอยู่สันหาเทวดาอยู่สันสีธรณีนางน้ำให้น้ำกำดอกเดียมงำ เทพสถิตอยู่สันวิมานขอบจักรวาลพุ่มสถานลำเนาไพ่ทั่วไปให้ขานเอิญ ขอเชิญท่านได้ไปบอกเล่าเก่าสิบ ดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อทวีจันหาร ว่าตอนนี้เพิ่นอยู่สถานที่แห่งใด ให้เพิ่นรับรู้รับทราบด้วยญาณวิถี ให้เพิ่นได้กลับขึ้นมาบ้านเมืองหลังขังแต่ก่อนเด้อ บ้านโน้นเมืองอยู่หย่อนหย่อนขอเชิญท่อนให้ตาวมา มากินข้าวห่วมผ้ามากินปลาห่วมถ้วยมากินกล้วยห่วมเครือ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเหล่าหลาน ได้จัดแต่งอาหารการกินไว้เอื้อเฟื้อให้เจ้าแต่งจัดเตรียมเอา จึงกลับไปเน่าเฮือนหอให้หงเฮืองขเหลืองจ่า ให้คุณหลังเจริญหนาเทิงเวหาฝ่าย่อนย่อนเพิ่นเด้อพ่อทวีจันหารเด้อ ขอให้บุญน้ำทรงตอนสนองเจ้าผู้ลวงไปด้วยเถิดสาธุ วากาสิเมทาสิเมยติมิตา สัทธา จะเม เปตานัง ฟังจบสิ้นได้ยินเสียงสดับภาค ฝากตามลมนอทรงกองขานองพื้นแผ่นนาพาง ขอส่งเสียงสำเนียงตาล เอิ้นเอาดวงวิญญาณ ผู้วายเมียนให้คง อวย เตรียมข้าวต้มใส่กล้วยน้ำตาลย้วยไว้รับรอง วิญญาณของคุณพ่อทวีจันหาร ได้ไปหนาวอยู่แห่งห้องพื้นแผ่นคันแดนใด อยู่พงไพรหรือภูผาป่าพนา คันดง ดาว หรือเจ้าเนาอยู่ในถ้ำ ลำธารระหาร แก่ง อยู่เมืองนกกระบาแดง เมืองสีแพ่งสีทาง หรือเน่าค้างอยู่วางใด เมื่อนี้น้อพวกพ่อลุงและแม่ป้า อาณาบ่าวคันทั้งหลาย พร้อมตายายได้ทำบุญอุทิศผลดลอยู่ ให้นำสู่นอเสริมคำ ให้ขึ้นสู่วิมานคำอันกว้าง ใหญ่ พวกลูกหลานเพิ่นได้ตกแต่งไว้มวนพร้อมบ่ขาดเกิน ว่าให้โคศกนี่ละห้องเหียกเอิญ เชิญผ่านกระจายเสียง ส่งสำเนียงตามลมบอกข่าวข่าว วิญญาณ เจ้า พ่อทวีจันหารเอ้ยอย่าไปเนาอยู่ในน้ำแก้มวางพญานาคน้ำมูเงือกปากแหล น้ำมูแค่ปากกว้างวิญญาณเจ้าให้ด่วนมา เจ้าอย่าไปอยู่พ้น เจ้าอย่ารีบฟังฝ่าวยามเมื่อลมนอพัดเจ้า เจ้าอย่าเตือนขั้นไกลนี้ ให้เจ้ากลับขึ้นมาสู่เฮือนศาลเจ้า ให้เจ้ามากินข้าว พอบรรเทาได้เศร้า เมื่อย คอยกินไป อยู่เรื่อยเรื่อยจนเจ้าสีมเต็ม ได้กินข้าวและน้ำ ให้พักเมื่อยเศร้ามีแห้ง เฝ้าจัดแจงเอาเงินทองทอดทานเทไว้ พ่อให้เราไปจ้าง นำทางนอตามด่าน ให้ไปจ้างจ่ายมพระบาล คอยมาย่อยกให้ คือข้าง ว่าทรง พร ว่าทรงพร เน โอ้ย เด้อ สาธุ หากดวงวิญญาณของคุณพ่อทวี จันทร์หาร ตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เด้อพ่อเด้อ คันถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งล้น กุศลส่งดอกพินโย องค์อินทาพรหมาเทวดาอักโข จงข่าวสารไปหาท่าน ว่าพ่อแม่ลูกหลานอยู่เมืองคน ส่งกุศลมาหา ส่งผลามาให้ด้วยหัวใจอันเป็นห่วง ยังซาบซึ้งถึงคุณ มากระตุ้นในทรวง ยังเป็นห่วงอยู่บ่รอด ยังคิดฮอดอยู่บ่แล้ว อันคุณแก้วเพิ่นซอยสู้ ขอให้ดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อทวี จันทร์หาร จงไปเกิดดี มีความสุขในสามปายภพ ตามเจตนาของพวกลูกเต้าเหล่าหลานด้วยเถิด สาธุ แล้วก็ยกผ้าเขาไปแทนตัวนั้น เอาตัวนั้นลงเด้อ ยกผ้าเขาไป เอาเป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ